อะไรแวบๆวะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ เยอะจริง <laughs> เมื่อกี้กำลังแบบสนุกสนานเลยเจอผมโผล่หน้าเข้าไปแม่งหัวจมเลย <laughs> อะไร <laughs> คนเราต้องมี jump scare ด้วยหัวใจ jump scare ทุกที่ทุกเวลา แต่งตัวน่าทุเรศมากผมบอกเลย สวัสดีครับ <laughs> เอามืองอเลย เออ เฮ้ยหลบหลบเจ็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 บ
ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม I have CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ I have CPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ
ทำอะไรครับเสีย <laughs> เอ้า ต่อยมาต่อยมาฮะ สวัสดีครับ เฮ้ย ไปแล้วเหรอเดี๋ยวพึ่งดิ มาตั้งนาน สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ผมงงอะไร เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ผมจำหน้าคนนี้ได้ What's up man <laughs> ไอ้ตบหัว เฮ้ย คนนี้อยู่แล้ว อ่อนแล้วใช่ไหมว่าไง <laughs> สวัสดีครับ เอ้ยมาแล้วเหรอเอ้ย <laughs> มาเจ็บปากกันทำไมทะลึ่งบ้องใช่ไหมอุ้ย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เกลียดหน้าเขาจริงเลยแม่งหน้าเอ็กดี หน้าโคตรเก๋าเลย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเรา jump scare <laughs> โอ้ย ทำไรอ่ะ ขอนะ <laughs> อ่ะ เอ้า หายไปไหนวะ ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเยี่ยมเลยเอา มึงไม่ต้องมาตกใจกูเลยมึงน่าเกลียดกูอีก <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีโอ้ย ตบตัว ทำอะไรกันวะ นี่อะ <laughs> ไอ้นี่ตกใจ อยู่ตัวกระตุก โอ้ย ตบหัว <laughs> ไอ้นี่แม่ง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมัน ตีทำไม สวัสดีครับผม แม่งมันชิวจังวะมึงนอนใน VR เหรอ นี่นอนด้วยอ่ะ นอนใน VR กันอ่ะโคตรชิวเลย ไอ้สองตัวนี้มันจะสบายเกินไปละใน VR เนี่ยฮะ ไม่หนักหัวกันบ้างหรือไงวะ VR นี่มันไม่ใช่เบาๆนะ มันก็หนักหัวอยู่นะ สวัสดีครับ โอ้ ตีเขาทำไมยืนขึ้นเลยฮะ นี่ตบ <laughs> โอ้ย เหนื่อยเลย สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ ทำไมเดินแปลกๆ <laughs> เฮ้ย ไม่จริง ศูนย์ผู้หญิงนั่นมัน ต้องเข้าไประยะเผาขนนะ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับ มีคนจมดิน มีคนลอยฟ้า หน้าเดิมๆ
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.